ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีไทยเรฟสเตชันสถานีเพื่อการปลดปล่อยประชาชาติไทยต่อไปเชิญพบกับรายการลุงสมชายสบายดีดำเนินรายการโดยดีเจตีโต้ ครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงที่สามนะครับช่วงสุดท้ายของรายการลุงสมชายสบายดีนะครับเรายังอยู่กับโอนะครับกับประเด็นเรื่องราวที่จะมาคุยคุยกันต่อในช่วงที่สามเกี่ยวกับเรื่องราวของร่างรัฐธรรมนูญที่จะมีการลงประชามติกันในเร็วๆนี้นะฮะเสี่ยครับไอความหมายของประชามติก็คือการแสดงมติว่าจะให้ร่างรัฐธรรมนูญผ่านหรือไม่ผ่านความเห็นชอบเนี่ยมันมีความสำคัญเป็นอย่างสูงจริงหรือเปล่าฮะทำไมจะต้องเอารัฐธรรมนูญมาผ่านประชามติประยุทธ์จันทร์โอชาประกาศใช้เลยได้หรือเปล่าฮะ
ในการศึกสงครามเนี่ย ท่านซุนวูปรมาจารย์การรบได้สอนไว้ว่าจริงคือเท็จเท็จคือจริง
ครับ อืม
ตอนนี้เรากำลังสร้างเรื่องว่า ประชามติเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
รัฐธรรมนูญเป็นเรื่องสำคัญผ่านไม่ผ่าน การเลือกตั้งเป็นเรื่องสำคัญซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเรื่องเท็จรัฐธรรมนูญเนี่ยนะ เราจะเขียนยังไงก็ได้
ครับ
รัฐธรรมนูญที่เราเขียนเนี่ยมันมีกรอบอยู่แล้วว่าจะต้องมีกษัตริย์ ทุกอย่างที่เกิดกษัตริย์ กองทัพจะประกาศกฎอัยการศึกยังไงก็ได้
ครับ
กองทัพใหญ่กว่ารัฐบาล ศาลก็ใหญ่กว่ารัฐบาลกษัตริย์ก็ใหญ่กว่ารัฐบาลองค์กรทั้งหลายแหล่นะรัฐบาลเล็กที่สุด
โอ้
และให้ประชาชนไปเลือก
ครับ
รัฐบาลบริหารได้ไหม เดี๋ยวก็หาว่าทุจริตคอร์รัปชันออกมาปฏิวัติ ทำอะไรก็ผิด ถนนลูกรังยังไม่เรียบร้อยสร้างรถไฟความเร็วสูงไม่ได้
ไม่ได้
แก้รัฐธรรมนูญก็ผิดอีก
ครับ
อะไรก็ผิดแม้แต่แปรรูปการไฟฟ้าก็แปลไม่ได้ ศาลปกครองยกเลิกการแปรรูป
พอขายชาติ
แล้วต่อไปนะ รัฐธรรมนูญเขียนว่า ต้องปฏิบัติตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง
อ๋อนี่คือบรรจุไว้ในรัฐธรรมนูญเหรอฮะ
ใช่ แล้วมีคณะกรรมการวินัยการเงินการคลัง คณะกรรมการต่อไปจะมีจรรยาบรรณอะไรศีลธรรมแห่งชาติอีก
โอ้
คงไม่รู้กี่ชั้นนะ
ครับ
วินัยการเงินการคลังที่ใช้ทำอะไรก็ไม่ได้ถ้าฝ่ายเราทำก็จำเป็นถ้าฝ่ายก็ทำก็คือผิดวินัยการเงินการ
คือถ้าเกิดว่ารัฐบาลที่มาจากฟากฝั่งของเสื้อแดงว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยหรือใครๆก็ตามเนี่ยถ้าเกิดว่าจะออกนโยบายเกี่ยวกับเรื่องราวของประชานิยมปั๊บเนี่ยก็จะเข้าข่ายว่าผิดวินัยการเงินการคลัง
ใช่คลังสีพอเพียงแล้วก็จะมีสารพัดที่จะดูคุม
ครับ
แต่ถ้าไม่ปฏิบัติตามนโยบายก็จะผิด
ก็จะผิดอีก
จะไปซ้ายก็ผิดไปขวาก็ผิดอยู่เฉยๆก็ผิดถ้าเป็นพวกตรงข้ามก็ผิดหมด
อ่ะสมมติว่าเป็นประชาธิปัตย์ทำบ้างสมมติว่าเอาโครงการที่พรรคเพื่อไทยเลยนะนำเสนอเนี่ยว่าจะเป็นถือว่าเอาโครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรคโครงการที่ถูกโจมตีว่าเป็นประชานิยมเนี่ยถ้าเกิดว่าประชาธิปัตย์เอาไปทำจะผิดไหมฮะ
ผิดก็ได้ไม่ผิดก็ได้
เหรอฮะ
ถ้าโครงการนั้นทำให้ประเทศชาติชิบหายจะไม่ผิด
อ้าว
คือทำให้ประชาชนอย่างเช่น รับประกันราคาข้าว
ครับ
แล้วชาวนาก็แย่เหมือนเดิมเนี่ยอันนี้ไม่ผิดไปโกงกันเองรับประกันราคายางคือซื้อยางไว้หมดแล้วแล้วไปประกันทีหลัง
อืม
แล้วก็ขายใบปลอมทำทะเบียนปลอมทำว่าส่งออกปลอม
ครับ
หมุนไปหมุนมาพอมีหลักฐานก็เผาโกดังยางทิ้งอันนี้ไม่ผิด
ไม่ผิด
หรือสร้างโรงพักมีแต่เสานี่ไม่ผิด
ครับ
แต่ถ้าการกระทำนั้นเป็นการแข่งบารมีเอาความดีความชอบของประชาชนที่เรียกว่าประชานิยม ทำให้ประชาชนชอบแย่งความรักไปจากในหลวงอันนี้ผิด
อ๋อพอจะเข้าใจแล้วฮะ
ถ้าทำให้ประชาชนแย่แล้วมาหามาเข้าแถวรับถุงราชทานอันนี้ไม่ผิดเธอเข้าใจแล้วนะ
ครับ เข้าใจแล้วฮะ
ประชาธิปัตย์ทำก็มีทั้งผิดทั้งไม่ผิด ถ้าทำแล้วประเทศชาติพอเพียงคือไม่ไปไหนเนี่ยถูก
ครับ
ทำแล้วมันดีขึ้นผิด
อืมและทีนี้เรื่องราวของประชามติเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ลงประชามติจะได้ไหมฮะมันสำคัญมากมายขนาดนั้นเหรอฮะ
เรากำลังหลอกให้มันเล่นในเกมเราเราบอกว่าไม่สำคัญไม่ได้
ครับ
เราต้องบอกว่ามันสำคัญ
สำคัญเป็นอย่างมาก
สำคัญเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วมันไม่สำคัญเลย
ครับ
เพราะอะไรครั้งแรกเลยเนี่ยเราให้บวรศักดิ์มาร่าง
อ่ะใช่ครับ
เราตั้งมันเองร่างเองสนชนที่เป็นแห่งชาติเราก็ตั้งเอง ไอ้คนร่างเราก็ตั้งเองไอ้คนโหวตเราก็ตั้งเองตั้งเองล้มเอง ใช่ไหม แล้วก็เอามีชัยเข้ามา ทำให้ว่ามีชัยทะเลาะกับบวรศักดิ์
ครับ
แล้วก็มาร่างใหม่ ตอนนี้คือฮัดว่า ใครจะคัดค้านไม่ได้ใครไม่เห็นด้วยไม่ได้จับ
อืม
โดยสมชายเนี่ยออกมาไล่จับแล้ว
ครับ
ใครไม่เห็นด้วยจับผู้หญิงมีลูกลูกถูกตัดสิทธิ์เป็นคนพิการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะจับเพื่อทำให้เป็นเรื่องใหญ่ประชาชนก็จะไปทำเรื่องประชามติ
อ๋อ
อย่างน้อยที่สุดอยู่ที่อีกหลายเดือนเจ็ดสิงหาอีกกี่เดือนเธอนับดู
โอ้ยหลายเดือนอยู่นะฮะ
หลายเดือนใช่ไหม
ครับ
พอถึงเวลาค่อยว่ากันใหม่
อ๋อคืออันนี้เอาเอาเฉพาะหน้าไปก่อนถึงเวลาปั๊บจะมีลงประชามติหรือไม่มีเอาว่ากันใหม่
มีเกมเล่นยังไงก็มีเลือกตั้งไม่ต้องไปกลัวหรอกถึงเวลาบอกว่าเฮ้ย
ครับ
ถ้าเราคิดแน่ๆว่าเราแพ้เราก็ไม่ต้องมีประชามติ
ครับ
ประชามติพูดคำเดียวจบบรรทัดเดียวจบ ประชามติมันทำให้เกิดความแตกแยกถึงเวลาแล้วก็ส่งคนไปเยี่ยวเยี่ยวตีกันหัวล้างข้างแตก
อ๋อ
ส่งสักสิบคนยี่สิบคนทหารก็ได้ปลอมตัวใส่เสื้อแดงไปทะเลาะกันเสื้อเหลืองเสื้อแดง
ครับ
ทะเลาะเรื่องรับหรือไม่รับ
อ่า
เสร็จแล้วเราก็เข้าไปจับแล้วบอกมันทำให้วุ่นวายจะจำเส้นดาวเป็นขอกได้ใช่ไหม
อ๋อจำได้ฮะ
แบบเดียวกันเลยแล้วก็ยกเลิกมีประชามติประกาศไปเลยใช้ไปเลย
ครับ
ประหยัดเงินอีกไม่ต้องลงประชามติประชามติแล้วมันขัดแย้งกันมันเถียงกันไม่เลิกื
อ ม
เรามีหลักอยู่ว่าประชาธิปไตยจะต้องไม่มีความขัดแย้ง
ไม่มีความขัดแย้ง
จะต้องไม่ทะเลาะกัน
ครับ
เห็นไหมที่ท่านผู้ชมทำให้เห็นจนเป็นความเคยชิน
<laughs> ยังไงฮะ
เรากำลังสร้างหลักการที่ว่าประชาธิปไตย จะต้องไม่มีความขัดแย้ง
อืม
จะต้องไม่ทะเลาะกัน
ครับ
จะต้องมีแต่ความสงบ
มันจะเป็นไปได้เหรอฮะในเมื่อว่าฝ่ายหนึ่งอ่ะถูกกระทำอยู่ฝ่ายเดียวอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยทำอะไรก็ไม่ผิดอีกฝ่ายหนึ่งทำอะไรนี่เนี่ยก็ผิดหมดแล้วมันจะเกิดความปรองดองสมานฉันท์กันได้ยังไงฮะ
นั่นน่ะแหละเธอพูดถูกทีเดียวเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ทำให้เราอยู่ได้ไง
อ๋อ
ความสงบเป็นไปไม่ได้ความยุติธรรมไม่มีเป็นไปไม่ได้เราก็อยู่ได้เพราะมันไม่สงบ
ครับ ก็เลยมีข้ออ้างในการอยู่ต่อใช่ไหมครับเสี่ย
ใช่เมื่อสามจังหวัดสามจังหวัดถ้าสงบจะอยู่ยังไง
ครับ
มันก็มีผู้ร้ายกลุ่มเราไปยุให้มันยิงกันถ้ามันไม่ยิงเราก็ไปยิงเองถ้ามันไม่ยิงเราก็ไปยิงมันเดี๋ยวมันก็โมโหมันก็ยิงเรา
ครับ
ยิงไปยิงมาเพราะฉะนั้นความไม่สงบคือข้ออ้างที่เราใช้ในการปกครองประเทศนี้
อืม
และเป็นหน้าที่เราต้องทำให้มันเกิดความไม่สงบใช่ไหม
ครับ
เราจับข้างเดียวเนี่ยยึดสนามบินไม่ผิดยึดทำเนียบไม่ผิด
ครับ
มาชุมนุมผิด มันก็ไม่ยอมใช่ไหมไม่ยอมเราก็อยู่ต่อไง เราต้องการสร้างประชาธิปไตยที่สมบูรณ์เพราะอะไรเธอรู้ไหมเพราะอะไร
เพราะอะไรครับ
ประชาธิปไตยสมบูรณ์มันไม่มีในโลกนี้ไง
คือมันเอ้าแล้วจะไปสร้างได้ยังไงฮะในเมื่อมันไม่มีฮะ
มันไม่มีเราก็สร้างไปเรื่อยๆที่เธอพูดแปลกนะถ้ามันมีเราสร้างเสร็จก็จบไม่มีอะไรทำ
อ๋อ ครับ
เหมือนเขาเรียกว่าหมอเลี้ยงไข้เข้าใจไหม
รักษาไปเรื่อยๆไม่ต้องให้หายอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่มีทางหาใช่ไหมมันไม่มีเพราะนั้นจะอยู่ไปเรื่อยๆอีกร้อยปีพันปีมันก็ไม่มี ยิ่งอยู่คนไทยก็ยิ่งไม่พร้อม
ครับ
สมัยรัชกาลที่เจ็ดนะ รุ่นปู่รุ่นทวดฉันเนี่ย ก็บอกว่าประชาชนไม่พร้อมจริงไหม
อ่าใช่ครับ
รัชกาลที่หกประชาชนก็ไม่พร้อมกับบทหมอเหลงอ่ะประชาชนไม่พร้อมรัชกาลที่เจ็ดก็ไม่พร้อมอีก ใช่ไหม รัชกาลที่เก้ายิ่งไม่พร้อมรัชกาลที่สิบยิ่งไม่พร้อมไปเลยแล้ว
<laughs>
ไม่หายไปนู่นเลย
ครับ
เราไม่เคยมีประชาชนพร้อมเคยมีไหม ประชาชนไม่พร้อมประชาชนซื้อสิทธิ์ขายเสียง ได้ไม่ได้ไม่ใช่คนดี
ครับ
เราถือว่าการเลือกตั้งนะคือการเปิดช่องให้คนทุจริตเข้ามา เพราะนั้นนโยบายเราคือโตขึ้นไม่โกงไม่โกงคืออะไร
อืม ครับ
โตขึ้นคือไม่มีการเลือกตั้ง
ไม่มีการเลือกตั้ง
ไม่โกงคือไม่มีการเลือกตั้งนะ
ถ้าเกิดว่ามีการเลือกตั้งอยู่มันก็จะมีการโกง
โกง ใช่เรากำลังสร้างค่านิยมรุ่นใหม่
ครับ
การเลือกตั้งคือการโกง การเลือกตั้งคือการเปิดช่องให้คนเข้ามาโกงเพราะฉะนั้นถ้าหวังดีต่อชาติบ้านเมืองจะต้องไม่มีการเลือกตั้ง
อื ม
นักการเมืองทุกคนโกงหมด
ครับ
พระเจ้าอยู่หัวทหารศาลไม่มีใครโกงเลย
ใสสะอาดบริสุทธิ์
ใสสะอาด รวมทั้งมายังไงก็ใสสะอาด
ครับ
ในเมื่อเป็นความเชื่ออย่างนี้แล้วเนี่ย จะไม่มีใครกล้าคัดค้าน ถ้าคัดค้านก็ไปขึ้นศาล
ขึ้นศาล
ศาลก็เป็นของเราเพราะฉะนั้น ตอนนี้เรากำลังสร้างความเคยชิน อะไรที่เราคิดว่ามันขัดขวาง เราต้องจัดการแต่ต้นเลย
ครับ
จัดการลูกไม่ได้จัดการแม่มันแทน
เหมือนเหมือนกรณีจับแม่จ่านิวใช่ไหมฮะ
ใช่แล้ว ต่อไปเราจะจับยายมันนะ
แล้วจับยายจ่านิวอีก
จับยายถ้ามันมีตายายปู่ทวดกงหรือเหล็กเล็กเล็กน้อยจับหมด
ครับ
เราจะใช้วิธีที่ว่าบีบคนเราเนี่ยอย่างน้อยมันต้องรักแม่
อืม
ถ้าหากว่ามันทำให้แม่ติดคุกมันจะเป็นบาป
ครับ
แล้วก็มีคนคอยบอกว่ามึงเนี่ยเป็นคนไม่ดี
เป็นลูกที่ไม่ดีลูกที่เลวมาก
ใช่ เราก็จะใช้วิธีเงี้ยคือบีบตัดไฟแต่ต้นลม
ครับ
ถามว่าเถื่อนใช่ไหมเถื่อนถอยใช่ไหมถอยมันจะได้รู้ว่าประเทศนี้เถื่อน
อ๋อ
มันจะได้เคยชินไง
ครับ
มันจะได้อยู่แบบไม่มีความหวัง ประชาชนยิ่งมีมีความหวังเรายิ่งอยู่สบาย
ยิ่งอยู่สบาย
อยากให้พวกมีความหวังเพราะนั้นเราต้องสร้างความเคยชิน
ครับ
ว่ามึงเตรียมตัวเลยนะ
อืม
อนาคตเกาหลีเหนือร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับไม่น่าละเห็นช่วงนี้นี่นะฮะกรณีการจับแอดมินเพจหมิ่นประยุทธ์เนี่ยมีการพยายามไปถึงคุณโอ๊คพานทองแท้ลูกชายของทักษิณชินวัตรอันนี้ก็จะเข้าข่ายเหมือนกับการที่ไปจับแม่จ่านิวหรือเปล่าครับก็คือเล่นงานพ่อไม่ได้อะเล่นงานทักษิณไม่ได้ก็จะหันมาเล่นงานโอ๊คพานทองแท้แทนอย่างเงี้ยฮะ
เรื่องนี้ไม่ยากเพราะว่ากฎหมายเป็นของเรา
ครับ
ศาลเป็นของเรา แล้วมันมีจุดแข็งซึ่งเราทำให้เป็นจุดอ่อน
อืม
จุดแข็งของมันก็คือว่าเดี๋ยวนี้มันมีโลกโซเชียลมีเดีย
อ่ะใช่ครับ
มาเล่น Facebook เล่น YouTube เล่น ไลน์ เล่นอะไรสารพัด
ครับ
ใช่ไหมซึ่งเราจับมันไม่ได้ ปัจจุบันไม่มีปัญหาแล้ว เรายึดเครื่องมาเลยมาเปิดดู
อ๋อยึดเครื่องออกมาเปิดดูเหรอฮะ
แล้วเสร็จแล้วเราเพิ่มโทษ
ครับ
เราเพิ่มโทษโดยการที่บอกว่าความผิดฐานคอมพิวเตอร์
พรบคอมพิวเตอร์
ซึ่งไอ้พวกนี้มันโง่มากๆพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยนะ
ครับ
โดยตัวหนังสือไอ้พวกแสดงมันไม่รู้มันโง่
ครับ
เราก็อ้างว่าผิดคอมพิวเตอร์ไง ที่ที่จริงมันเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทไม่ใช่คอมพิวเตอร์
อืม
เพราะความผิดลักษณะคอมพิวเตอร์เนี่ยพรบคอมพิวเตอร์ สองพันห้าร้อยห้าสิบ มันเพิ่งมีนะ
ครับ
เขาใช้คำว่าข้อมูลคอมพิวเตอร์ปลอม
อ๋อปลอม
มันจะเป็นข้อมูลทางคอมพิวเตอร์นะเขาเรียกว่าเป็น
ครับ
phishing อ่ะ เป็นเกี่ยวกับการแฮ็กการ เข้าไปอะไรเนี่ยซึ่งเป็นข้อมูลเป็นเท็จไปลักลอบเอาบาร์โค้ด password พวกเนี้ย
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จแล้วเอามาแปลงหน่อยนึงคือให้ศาลตีความ
ครับ
ศาลตีความว่าหมิ่นประมาทก็คือคอมพิวเตอร์เพิ่มอีกห้า
โอ้
เพราะฉะนั้นจุดแข็งมันก็กลายเป็นจุดอ่อน จุดแข็งที่เราจับไม่ได้คือมันแอบเล่นอินเทอร์เน็ตเล่นเฟซบุ๊กเล่นลงเล่นไลน์เล่นอะไรเนี่ย
อ่าใช่ครับ
ซึ่งมันไม่เกี่ยวคอมพิวเตอร์นะมันเป็นการสื่อสารผ่านคอมพิวเตอร์ แต่ความผิดก็คือผิดหมิ่นประมาทใช่ไหม
ครับ
หรือผิดความมั่นคงก็ผิดแต่มันไม่ได้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
ไม่ได้เกี่ยวกันเลย
เพราะพรบคอมพิวเตอร์มันเป็นพรบเกี่ยวกับข้อมูลทางคอมพิวเตอร์
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันเป็นข้อมูลทางคอมพิวเตอร์มันไม่ใช่ข้อมูลทั่วๆไป
ครับ
มันเป็นข้อมูลที่เป็นดิจิตอลเข้าไปรหัสคอมพิวเตอร์เหมือนที่เราคนเข้าไปปลอมบัตรเครดิตปลอมอะไรปลอมเนี่ยนะ
อ่านะเข้าข่าย
เออเข้าข่ายซึ่งไอการด่าคนหรือความมั่นคงมันไม่เกี่ยวคอมพิวเตอร์
มันไม่เกี่ยวคอมพิวเตอร์แล้วทำ
ไม่ไม่เกี่ยวแต่เราตัดสินให้มันเกี่ยวไง
ครับคือไม่ผิดแต่ก็จะทำให้มันผิดให้ได้เพราะว่าต้องการเล่นงานให้ได้
เออ ใช่เธอไปอ่านดูนะ
ครับ
ผู้ใดกระทำความผิดนำเข้าระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ปลอม
อืม
หรือว่าข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ
ครับ
แล้วก็โยงหัวเป็นหางโยงหางเป็นหัวว่าการไปด่าประยุทธ์เนี่ยเข้าข่ายคอมพิวเตอร์ด่าในหลวงก็เข้าข่ายคอมพิวเตอร์ซึ่งมันไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกันเลย
มันไม่เกี่ยวด่าในหลวงเนี่ยมันผิดอยู่แล้วถ้ามันผิดก็คือผิด
แสดง แสดงว่าถ้าเกิดว่าเราจะไปเขียนเกี่ยวกับด่าประยุทธ์จันทร์โอชาล้อเลียนประยุทธ์จันทร์โอชาหรืออาจจะไปเขียนเรื่องราวของสถาบันกษัตริย์อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยก็ไม่ถือว่าผิดพรบคอมพิวเตอร์
ใช่
อืม
คือเจตนารมณ์ของกฎหมายคอมพิวเตอร์เนี่ย
ครับ
ต้องการเอาผิดกับการทำ phishing
phishing
ทางอินเทอร์เน็ตเป็นการหลอกลวง
อ่า
หลอกลวงทางอินเทอร์เน็ต
เป็นการแฮ็กข้อมูล
แฮกหลอกลวงไม่ใช่ว่าให้ร้ายแต่เป็นการหลอกลวง
ครับ
เป็นการหลอกลวงทางเทคนิคนะเรามาตีความว่าหมิ่นประมาทไงเพิ่มโทษเพราะนั้นเราได้หลายอย่างคือว่าปัจจุบันนี้มันใช้คอมพิวเตอร์ไม่ได้แล้วเพราะเราเพิ่มห้าปี
อื ม ครับ ห้าปี
หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยหนึ่งหนึ่งสองเรามีอยู่เท่าไหร่สามสิบห้าใช่ไหม
ครับ
รวมอีกห้าปีเป็นยี่สิบ
คือรวมพรบคอมพิวเตอร์เข้าไปอีกห้าปีเป็นยี่สิบปี
อ่า เสร็จแล้วเราฉลาดอีกคือ ไอ้เรื่องง่ายๆเพราะศาลอยู่กับเราตัดสินไงก็ได้
ครับ
เอามาตราหนึ่งร้อยสิบหกมาอีก
เอาสิบหกมาอีก
หมดความมั่นคงคิดศาลทหารนะ
ครับ
พรบความมั่นคงเนี่ยเขามีขึ้นมาเพื่อ ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางกฎหมายแผ่นดินรัฐบาล
อืม
โดยข่มขืนใจแล้วแล้วแต่เกิดความปั่นป่วนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดิน ที่จริงเนี่ยนะมันเขียนขึ้นมา เพื่อรักษาการปกครองประชาธิปไตย
ครับ
ใช่ไหม อย่างเช่นเวลาเราทำเราไป ยึดสนามบิน shutdown Bangkok ในเข้าข่ายที่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เขาขายมาตราหนึ่งร้อยสิบหก
ยึดสถานที่ในการเข้าข่ายร้อยส่งแต่มันไม่เข้าข่ายเพราะศาลตีความว่าเป็นการใช้สิทธิ์แต่เวลามันมาเรียกร้องคสชเราบอกว่าผิด
ครับ
กฎหมายเขียนยังไงก็แล้วแต่ ศาลเป็นของเราเราตีความ
ตีความเข้าข้างตัวเองมาตลอด
แต่เขียนยังไงก็แล้วแต่เราตีความเข้าข้างเราเองเราทำได้ทั้งหมด
ครับ อ๋อ
ไปเถียงกับศาลไปเถียงกับศาลไปขึ้นอะไรเถียงกับศาล ถ้าเธอไม่เรื่องกับศาลไปตัดสินที่ไหน
ศาลฮะ
ตัดสินที่ศาลแล้วเธอจะชนะไหม
ก็โอ้โหใช่ครับ
มีเรื่องกับศาลใหญ่ไปตัดสินศาลเล็กเธอจะชนะไหม
ก็คงจะไม่ชนะล่ะฮะ
มีเรื่องกับศาลแล้วมึงไปตัดสินที่ไหน สมมุติว่าฉันเป็นศาลมูลนะ
ครับ
ฉันเป็นวสันต์ ถ้อยพิสุทธิ์ เธอเป็นใครก็แล้วแต่เธอเป็นไอ้โฆษกพรรคเพื่อไทยแล้วกัน
ครับ
เสด็จพี่ใช่ไหม
เสด็จพี่ฮะ
พร้อมพงษ์นพฤทธิ์
ใช่ครับ
เธอมาว่าฉัน ฉันฟ้องว่าเธอหมิ่นประมาทฉันวสันต์ ถ้อยพิสุทธิ์ไปขึ้นศาลไหนลูกน้องฉันรุ่นหลานรุ่นเหลนทั้งหมดเลย
อ๋อ
แล้วเธอจะชนะใช่ไหม
เออนั่นสิฮะ
ไอ้ที่ตัดสินน่ะมันเด็กๆของฉันทั้งหมดน่ะ
ครับ
ฉันอายุหกสิบเจ็ดสิบขึ้นศาลศาลอายุสามสิบนะเด็กๆนะเธอชนะใช่ไหมฮะ
ก็คงจะไม่ชนะแหละฮะ
เออเพราะนั้นเธออย่าลองดีแล้วคุมตรงนี้หมดหมดแล้ว
โอ้ ครับ
กฎหมายเขียนยังไงแล้วแต่เราตีความได้หมดเหมือนหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย พูดคำว่าจ้าคำเดียวพอดีว่า แม่จะนิวเนี่ย
ครับ
มันดราม่าพูดถึงง่ายๆนะมันดราม่าคือว่า
อืม
มันเป็นผู้หญิงคนเดียวเป็นม่ายเลี้ยงลูกสามคน
ครับ
นะลำบากไปทำงานที่นี่ความรู้ก็ไม่มี ดังนั้นนี่นะถ้าเราเล่นงานไปแล้วเราจะเสียมากเราก็ปล่อยมันชั่วคราว
อืม
ประกันไม่เยอะหรอกห้าแสน
ห้าแสนบาท
ฉันก็งงมันเอามาที่ไหนมาว่าห้าแสน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ แล้วแต่เราจะทำทุกอย่างอยู่ในมือเราหมดแล้ว
อ๋อคืออ่าศาลเองเนี่ยก็ขึ้นตรงต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ฉะนั้นแล้วเสี่ยเองก็สั่งได้ไม่ต้องให้พ่อสั่งหรืออ่าน้องสาวเสี่ยเองก็สั่งศาลได้ให้ตีความเข้าข้างตัวเองอยากจะเอาผิดใครใช่ไหมฮะ
ฉันบอกเธอสมมติว่าเธอเป็นศาล
ครับ
สมมุติว่าเธอไปนั่งพิจารณาคดีนะเธอจะกล้าอะไรไหม ศาลก็มีความผิดนะถ้าไม่ทำตามนะ
อืม
เธออย่าลืมว่าศาลเนี่ยเป็นเจ้าที่อำนวยความยุติธรรม
ครับ
ถ้าศาลโดนเธอเองนะโทษหนักกว่าชาวบ้าน
อ่าแล้วใครจะเอาผิดศาลได้ฮะ
ก็ศาลไง
ศาลเอาผิดศาล
ใช่ สมมุติว่าเธอบอกไม่รับความเป็นธรรมศาลตัดสินไม่ดีเธอไปฟ้องใคร
ก็ฟ้องศาลปกครอง
ฟ้องศาลก็อีกศาลหนึ่งตัดสินใช่ไหม
ครับ
แล้วคุมศาลเอาศาลคุมศาลอีกทีศาลคุมทหารทหารคุมศาลด้วย
ครับ
คุมไปคุมมา ถ้าหากว่า เราไม่ชอบหน้าศาลศาลคนใดคนหนึ่งเราจะเล่นงานล่อศาลตัดสินถ้ามันมากก็เอาศาลปฏิวัติ
ครับ
ใช้มาตราสี่สี่ทำอะไรก็ได้
โอ้
เราคุมไปคุมมาคุมหลายชั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นใครที่เราไม่ใช้งานเรากำจัดหมด
กำจัดหมดอย่าให้
เอาศาลตัดสินทหารก็ได้เอาทหารมาเล่นศาลก็ยังได้
โอ้สุดท้ายแล้วอำนาจทั้งหมดก็อยู่ที่สถาบันกษัตริย์
เธออย่าลืมว่านะ ทุกอย่างขึ้นศาล
ครับ
แต่อย่าลืมว่าเหนือกว่าศาลมีกฎหมาย
อ่า
มีคำสั่งของมาตราสี่สี่
อ๋อใช่ครับ
สั่งอะไรก็ได้
ครอบคลุมจักรวาล
เพราะฉะนั้นในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เราหลอกประชาชนไทยด้วยพวกเสื้อแดงเหมือนเด็กเล่นขายของหลอกเอ้ยหนูกินนมยิ้มนะเพราะอะไรเรามีมาตราสิบสี่เราจะให้เลือกตั้งวันนี้ก็ได้
ครับ อ่า ครับ
เลือกตั้งคืนนี้เที่ยงคืนก็ยังได้เลยจริงไหม
อื ม
แล้วสั่งอะไรก็ได้ไง
ใช่ครับ
แต่ที่เราให้ลงประชามตินั่นคือเราหลอกมันให้มันเล่นเกม
เป็นเกมถ่วงเวลาใช่ไหมฮะ
ถูกคือพวกนี้มันก็โง่จริงมันก็เถียงเถียงที่เถียงมึง
<laughs> ครับ
ไอ้พวกนี้นะมันขยันเรื่องโง่ๆอ่ะ
ครับ
มันมาเถียงว่าจะโหวตโนดีหรือโนโหวตฮะแล้วก็ผ่านแล้วฮะ
ครับ
แล้วไม่เป็นไรปีนี้ปีหน้าเออไปเลือกตั้งแน่ๆมันก็เชื่อ เดี๋ยวประชามติก่อนมันก็เชื่อนะไปทะเลาะกับสมชายศรีสุทธิยากร
อ่า
ต่อไปก็ทะเลาะกับเสรีสุวรรณภานนท์
ครับ
มันทะเลาะกันเรื่องไปเป็นเรื่องเพราะอำนาจทั้งหมดอยู่ในมือเราเราทำอะไรยังไงเมื่อไหร่ก็ได้
อื ม
ไอ้ที่เราปล่อยให้มันทะเลาะเบาะแว้งนี่นะคือซื้อเวลาเพื่อให้พวกเราเตรียมพร้อมเราพร้อมเมื่อไหร่นะ ขอโทษนะ มึงจะรู้ว่านรกมีจริง
ครับ
ถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่เราก็จะประกาศพระเจ้าอยู่หัวสวรรคตแล้วองค์ใหม่ว่ากันไปนะ
คือคือตอนนี้เป็นช่วงที่กำลังมีการจัดการในเรื่องของฐานอำนาจให้มันคงที่คงทางใช่ไหมฮะ
ใช่ของที่คงทางก็เรียกว่าสงบเรียบร้อยราบคาบใครรับใช้เราก็จะอยู่ดีมีสุข
<laughs> ครับ
ร่ำรวยเงินทอง
ครับ
แล้วประชาชนแห้งแล้งอย่าคิดว่าฉันกลัวนะยิ่งแล้งฉันยิ่งดีใจ
เอ้าประชาชนเดือดร้อนในฐานะที่เป็นหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์แล้วก็เป็นว่าที่กษัตริย์รัชกาลที่สิบเนี่ยก็ต้องห่วงใยประชาชนไม่ใช่เหรอฮะ
ประชาชนเดือดร้อนเลยบอกว่ายิ่งลักษณ์มันใช้น้ำมาก
อ๋อ
ยิ่งลักษณ์คือมันจำนำข้าวทำให้ชาวนาปลูกข้าวกันมากใช้น้ำเยอะจนน้ำแห้งแห้งหมด
ครับ
เป็นเพราะยิ่งลักษณ์
อืม
ถ้าข้าวราคาไม่ดีจะปลูกไหม
ก็คงจะไม่ปลูกครับ
ปลูกเยอะดูดน้ำเยอะน้ำไม่มีเพราะยิ่งลักษณ์มันง่ายจะตายประชาชนประเทศนี้มันโง่
อ๋อ ครับคืออะไรก็อ้างทักษิณอ้างยิ่งลักษณ์เนี่ยก็จบเลย
ให้ ให้ประยุทธ์เอาไว้พูดนะเออเนี่ยไม่ดีต่างประเทศไม่ซื้อเพราะอะไรเพราะทักษิณมาลบปียิต
ครับ
มันไปจ้างฝรั่งไม่ให้ซื้อของไทย
อ่า
เนี่ยมันทำให้ไม่ดีเนี่ยแล้วมาด่าในหลวงไอ้โอ๊คพันทองแท้เป็นคนจ่ายเงิน
ครับ
มันจะไปยากอะไรคนไทยมันโง่แล้วพูดอะไรมันก็เชื่อหมด
ครับนะครับเอาละครับเสี่ยครับวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงไปแล้วนะครับทีนี้เสี่ยฮะก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะครับผมอยากจะให้เสี่ยเนี่ยได้ฝากอะไรถึงประสบนิกรคนไทยที่เป็นที่เคารพรักของเสี่ยหน่อยว่าถ้าเกิดว่าเสี่ยขึ้นมาเป็นราชการที่สิบแห่งราชวงศ์จักรีแล้วเนี่ยนะฮะประชาชนคนไทยจะอยู่เย็นเป็นสุขกันยังไงคุณภาพชีวิตจะดีขึ้นหรือเปล่าฮะ
ข้าพเจ้า ก็อยากจะฝากด้วยความเป็นห่วง พี่น้องประชาชนจำนวนมาก ยังไม่เข้าใจ พี่น้องประชาชนจำนวนไม่น้อย ที่ยังเข้าใจผิด บางคนหาว่าพระราชวงศ์เกิดความแตกแยก
ครับ
แบ่งฝักแบ่งฝ่าย บางคนเที่ยวไปพูดเพ้อเจ้อ ว่า พลเอกประยุทธ์จับมือกับข้าพเจ้า เพื่อสู้รบกับน้องสาว ทอมขาถ่างผู้น่ารัก ซึ่งไปจับมือกับพลเอกเปรม ข้าพเจ้าขอแจ้งให้ทราบว่าทั้งหมดไม่เป็นความจริง เราคุยกันทุกวัน
ครับ
เราคุยกันทุกเรื่อง เราสามัคคีกันดี เพราะเรารู้ว่าเรือลำนี้ ซึ่งชื่อเรือจักรีนฤบดินทร์เนี่ย ถ้ามันล่ม เราตายหมดนะ ถ้ามันล่มเนี่ยคสช.อยู่ไม่ได้ ราชวงศ์อยู่ไม่ได้นะสิบสองตัวเนี่ยข่าวสองทุ่มอยู่ไม่ได้เลย
ครับ
รวมทั้งองคมนตรีอีกสิบเก้าตัวรวมพลเอกเปรมด้วย รวมทั้งสนช.รวมทั้งกลท.รวมทั้งสารพัด อยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรารู้ดี โดยเฉพาะช่วงนี้ ต้องระมัดระวัง ต้องจัดการบ้านเมืองให้เรียบร้อย ถ้ายังไม่เรียบร้อย ก็จะไม่มีการประกาศสวรรคต
ครับ
เพราะฉะนั้น ถ้าข้าพเจ้าประกาศในหลวงสวรรคตเมื่อไหร่ข้าพเจ้าขึ้นครองบัลลังก์เมื่อไหร่ แสดงว่าบ้านเมืองเรียบร้อยแล้ว
อืม
และเมื่อถึงเวลานั้นข้าพเจ้าขอเตือน อย่าลองดีนะ
ครับ
ดูหมอหยองดูปากกุมเป็นตัวอย่าง ทำดีขนาดไหน ถ้ามันไม่ถูกใจ ถ้ามันขัดขวางแล้ว ข้าพเจ้า จะไม่เอาไว้เลย
ครับ
เพราะฉะนั้นขอเตือนด้วยความหวังดี โดยเฉพาะบรรดาสลิ่มเสื้อเหลืองไอ้พวกหมอตุลเหรียญทอง อะไรขยะแผ่นดินทั้งหลายแหล่เนี่ยนะ พวกมึงฟังให้ดีๆนะ อย่าลองดีกับกูนะ กูไม่ได้ใจดีเหมือนพ่อกูนะ
ครับ
เอาเท่านี้ขอบใจมาก
ครับเอาละครับท่านผู้ชมผู้ฟังครับวันนี้นะครับรายการลุงสมชายสบายดีก็หมดเวลาลงไปแล้วนะครับสามารถติดตามรับฟังได้ใหม่นะครับในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับผมดีเจตีโต้และก็โอนะครับต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่นะครับสัปดาห์ต่อไปสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ลุงสมชายสำบายดี พอเพียง
สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองทำสะอาดสดใหม่ บางกล่องมีเฮโรอีนยัดไส้โครงการหลวงของสัตว์ไทยส่งออกไปไกลยังต่างแดน
ลุงสมชายสำบายดี พอเพียง